สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านร้างนะครับบ้านตะเคียนร้างนะครับจังหวัดนครปฐมเนาะที่นี่คือกำแพงแสนท่านผู้ชมวันนี้พาทุกคนมาขอโชคที่นี่นะครับก็รอบที่ผ่านมาเราบอกว่าเลขเข้านะครับที่นี่เลขเข้าหนึ่งหก ในช่วงที่มีปิงปองที่ผมกำลังเดินไปดูชุดด้านหลังนะท่านผู้ชมแล้วผมเห็นอยู่ที่พื้นนะครับเป็นเลข เก้าหนึ่งหกเนาะอันนี้คือเลขค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วยนะครับก็มีของอองก็ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ เมื่อกี้ก่อนตอนที่นั่นผมเมื่อกี้ผมเห็นฝั่งนี้ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะทุกคน เหมือนมีคนมาเข้ามาทำความสะอาดเหมือนกัน ทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเลขเข้าแล้วกันแต่เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปขอโชคในวันนี้แล้วกันแล้วก็รีบขอนะครับเดี๋ยวเราก็มาค่อนข้างที่จะดึกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกัน
จะถ่ายข้างหลังพี่มุง
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเข้าไปที่ บ้านร้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน เลขเข้านะทุกคนนะ ไปทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเลขก่อนเมื่อกี้อ่ะรอบที่แล้วเนาะที่ผม ส่องให้ทุกคนได้ดูนะผมก็ระแวงไงทุกคนเดินคนเดียว มาฝั่งนี้นะ แต่มีคนเข้ามาทำอะไรกันเยอะเหมือนกันนะทุกคนในนี้นะ นี่ทุกคนฝั่งนี้นะครับที่เราเลขเข้านะ หก เก้าหนึ่งหก ไม่มีนะวันนี้ไม่มีนะทุกคนไม่เห็นเลย เก้าหนึ่งหกหายไปนะทุกคน อยู่ทุกคน ไม่รู้รอยอะไรเนี่ยรอยรองเท้าหรอหรือรอยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
จะบอกกล่าวแม่ขอบคุณแม่ด้วยเนาะที่อยู่ที่นี่เนาะ สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เราบอกกล่าวกันนะครับวันนี้พวกเราทั้งสามช่องใบคนไม้
มาดูออง
ครับผมคนส่องเลขนะครับ
ครับก็ได้มีโอกาสได้มาไหว้ขอโชคขอลาภกลับมา บ้านร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณที่ก็จะให้ให้เลขหนึ่งหกให้เราเห็นถึงสองครั้งเนาะ
แม่อีกครั้ง ใช่
อันนี้
ใช่ครับ
นี่เก้าหนึ่งหกแล้วก็ที่เอาเห็นเป็นหก
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดเนาะแล้วก็ขอบคุณด้วยน่าจะน่าจะมีคนที่ได้รับโชค
แต่พี่บงเห็นเก้าหนึ่งหกนะ
เก้าหนึ่งหกใช่
ที่พื้นที่พื้นที่พื้น
แต่เมื่อกี้เดินไปดูแล้วไม่มีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามีการท่องนะโมสามจบนะครับเพื่อบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็แม่ตะเคียนแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ด้วยทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณที่ให้โชคให้ลาภเนาะสาธุ
ครับวัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ครับวันนี้พวกเราทั้งสี่ทั้งสามคน นะครับขอโชคมาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวานี้ก็ขอให้เราได้รับโชคแล้วก็ให้เห็นเลขเนาะในบริเวณสถานที่แห่งนี้ที่พวกท่านได้สิงสถิตอยู่ ที่พวกท่านได้อยู่บริเวณนี้นะครับก็ขอโชคขอลาภให้กับพวกเราเอาไปให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับสาธุสามตัวตรงเลยสาธุสาธุ
เราจะเอาไปปักที่นู่นเอาไปปักเอาลงออก สว่างที่นี่เลยหนึ่งหนึ่งชุดเดี๋ยวเอาให้เลิกขายตรงที่แล้วได้รับโชค
สาธุสาธุ
ตรงนู้นเนาะ
ขอให้ โชคลาภกับพวกเราไปด้วยนะครับสาธุ ท่านผู้ชมต้องบอกว่าที่นี่นะครับผมกับมาดูอองเนาะจะเห็นเลขอองก็เห็นเป็นหกหนึ่งเจ็ดแต่ผมเห็นเป็นเก้าหนึ่งหกนะครับวันนี้ก็มาขอโชคขอลาภกันให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
มาจะออก
นะครับ
ตรงนี้แล้วก็จุดตรงนี้เลยที่ออกอะไรรับโชคครับ
เอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมมีการ จับปิงปองก่อนนะชุดแรกนะครับ เดี๋ยวจับปิงปองรอบที่ผ่านมาผมโดน เอฟ ซี บอกว่าปิงปองมาโดดออกมาแล้วทำไมถึง ไม่ยอมดูเลขนะครับเพราะตอนช่วงที่ผมคนอ่ะเลขปิงปองมันกระโดดออกมาเนาะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้ มาลองขอกันใหม่ทุกคน
รอให้มันออกแล้ว เอาเรื่องก่อนนะ
อ่ะ เดี๋ยวผม ขอเลขปิงปองก่อนนะทุกคนนะสาธุสาธุ
เดี๋ยวถ้าได้เลขหนึ่งตัวจะจับอีกจับจับอีกหนึ่งใบแต่ถ้าได้สองตัวแล้วก็จะหยุดเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าอยู่บริเวณนี้นะครับขอโชคขอลาภให้กับพวกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้ในรอบต่อไปนะครับสาธุสาธุ
ปีใหม่ ขอให้ โชคดีนะ
อืม
ตอนนี้หลานไม่ช่วยครับ
ขอโลกหลานมีโชคมีลาภเด้อสาธุ เอาลูกเดียวนะทุกคน ถ้ามีสองเลขก็เอาสองเอารีบเลย หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้านะครับ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้านะครับทุกคนโอเคเนาะ สาธุ อะไร
เสียงคนเดิน
มีเสียงคนโดนเนาะ
พี่ทักกันเมื่อกี้บอกมีสี่คน
ฮะ
พี่บอกว่าไปไปอยู่วันนี้วันนี้พวกเราสามคนแต่พี่บอกว่าสี่คน
เออ ใช่เมื่อกี้พวกผมมีสี่คนมาเมื่อกี้นี้ ใครมากับเราวะ
ไม่มีมาหรอกแต่มันไม่จะ
อ่ะเดี๋ยวผมจุดทูปเลขธูปมงคลนะทุกคนนะ ขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี เด้อสาธุสาธุ ขอให้เลขธูปมงคลเลขนี้เป็นเลขนำโชคนะครับวันที่สิบหกธันวานะครับ
คนจะได้มีเงินไปทำบุญเงินไป
สาธุ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วกลับบ้าน
อ่ะพูดหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุเยอะเยอุอังกัสสะอุเยอะเยอุอังกัสสะอุเยอะเยอุอังกัสสะมะอะอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติ
สาธุสาธุ สาธุปังๆนะครับไว้ที่ไหนได้
อันนี้แหละทีนี้
เอากระถางน้ำมันดิกระถางเล็กนะ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าอันนี้มันเยอะไง
นี่ไง
นี่ไงกระถางนี้
ตัวมัน
เอาเอามานี่เอากระถางมานี่
แต่มันมีเลขเก่านะ
เออวางวาง โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินส่องเลขกันดูนะครับว่ามีเลขอะไร เมื่อกี้ที่เดินไปก็ไม่เจอนะไม่เจอเลขเก่านะทุกคน แต่ดูเหมือนว่ารอบต่อไปจะมีเลขเก้านะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้ผมเดินมาใบไม้อยู่ตรงเนี้ยมันมันมองเป็นเลขเก้าเลยมาดูดิเนี่ยทุกคนตรงนี้มันเลขเก้าเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเนี่ยตรงนี้นะ อ๋อมันสะท้อนแสงทุกคน มันต้องมาจากฝั่งนู้นทีเดียวเลยมันถึงจะเห็นนะ มีเสียงฝั่งนี้ เสียงเหมือนเหยียบอ่ะ
มากระดาษ
ดูดีๆนะ อ่าหลายๆคนที่เขาดูช่องเนาะเขาก็บอกว่าที่เนี่ย ทางกุมารสามองค์เนี้ยจะแบบเฮี้ยนสุดนะทุกคน งวดที่แล้วมาเราก็เจอเหมือนกัน ปิงปองอ่ะ ปิงปองมันกระโดดออกมานะทุกคน ตรงนี้นะ เสียงอะไรวะ ทุกคนผมได้ยินเหมือนเสียงคน
ใช่เหมือนเห็นเหมือนเที่ยวเห็นแบบเสียงคนเดินเหยียบ
มันมีคนมาเหรอ หรือไงทุกคน
เราไปดูเลขกับพื้นกันไหม
อะไร เกิดอะไรขึ้น
น้ำมันไหลออกมาจากเนี่ยเนี่ย จุดๆเนี่ย
ข้างบนเหรอ
นี่ไหลจากหลอดเนี่ย
อ๋อ
หืม
อืม
เออว่ะ เฮ้ยทุกคน ดูน้องกุมารจะให้เชให้เลข เฮ้ยตรงหลังเหมือนเลขนี่ดิ เหมือนเลขอะไรนี่บนหลังนี่
เออ
มีเลขเก้านะพี่มงเก้าสาม
หืม
เห็นเนาะ
นี่
ตรงไหน
อันนี้เลขเก้าเห็นปะนี่เลขเก้าเห็นปะดำๆเนี่ย
อืม
เห็นปะนี่เลขเก้าเห็นปะ
เลขสามอ่ะ
อันนี้มันเลขเลขอะไรเนี่ยเลขแปดเหรอ
แปด
แปดเก้าใช่ไหม
อืม
อันนี้มันเลขสามนี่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 เลขสาม
กล้องก็ไม่เห็นว่ะ
เห็นไหม
ปิดก่อน
แปดเก้าสามเลยเหรอ
ใช่ไหมอันนี้เลขแปดเก้า พี่เห็นไหม
ต้องซูมยังไงถึงจะเห็นต้องซูมอย่างนี้
นี่นี่
เก้าอะเห็น
ไอ้นี่มันกลมๆเนี่ยเป็นเลขแปดไหม
อืม
นี่ดูดูกล้องเนี่ย นี่
เก้าอะชัดอยู่นะ
อืมแต่เลขแปดอ่ะมันมัวมัว
เฮ้ย
เนาะอะไรกัน
ไม่ใช่เห็นเหมือนเก้า
หืม
เก้าศูนย์เก้าเหรอ เห็นตรงนี้เป็นเลขเก้า นี่ก็เลขเก้า
ไอ้สีดำๆมาเก้า
นี่ก็เก้าฝั่งเนี้ยนี่ลงมาเป็นเลขเก้าเหมือนกัน
อืม
เก้าศูนย์เก้าป่ะ เนี่ยอันนี้เห็น
หรือว่า
แต่ถ้าแปดเก้าสาม
เฮ้ยอ๋อง
ว่า
อะไร
ใต้นี้
ฮะ
แปดเก้าศูนย์นี่เลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์
อืมข้างล่างนะไม่แปดศูนย์เก้าศูนย์ใช่แต่ข้างบน
ใช่ไหม
พี่ชี้ไหม
แปดเก้าศูนย์หรือแปดหนึ่งเก้าศูนย์วะหรือหนึ่งเก้าศูนย์ ตรงนี้เอ็ดนี่
แต่ว่าเห็นข้างบนอ่ะมันจะอันนี้เลยนะ
แปดหนึ่งเก้าศูนย์ป่ะ
ชัดเลย
อืม แต่ละคนก็เห็น
อ่า อ่า
มันเลขเดียวกันนั่นแหละ อองก็เห็นแปดเก้าศูนย์กัน
แปดเก้า
นี่นี่ตรงนี้นี่
แล้วก็อีกขาฝั่งฝั่งนี้มันจะเป็นเลขเลขสาม
นี่นะ มันมีมีแปดมีหนึ่งมีเก้ามีศูนย์ มีสี่ตัวเห็นไหมมีกล้องเนี่ย
เห็นอยู่เลขเดียวเลยใหญ่ๆหกกับศูนย์
อ๋อหกศูนย์
นี่นี่หกมานี่แล้วก็นี่ศูนย์หกกับศูนย์เห็นแค่เนี้ย
อ๋อ ตัวดำๆใช่ไหม
ตัวดำๆเลยเออ
โอเคแต่ผมเห็นอยู่ข้างล่างนะทุกคนเห็นตรงตรงนี้เนาะนี่นี่นี่
เออ
อ่าตรงนี้แหละผมเอาตรงนี้
เลขอะไรของพี่ของพี่เป็นแปดเก้าศูนย์ใช่ไหม
อันนี้ใช่ไหมนี่เลขหนึ่งใช่ไหม
อ่าฮะ
นี่เลขห้าอันนี้เลขสอง
แต่เห็นแล้วหนึ่งห้าสองพี่ก็เห็นหนึ่งห้าสองแต่ที่นี่ที่เขาเหยียบนี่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 
หนึ่งห้าสอง อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเขากำลังส่องเลขกันนะทุกคน
นี่นี่ข้างล่างนี่ข้างล่าง
แต่ว่า
เห็นไหมสี่แปดเนี่ย
ผมเห็นตัวนั้นนะผมเอาตัวนั้นตัวเดียว
สี่กับแปดนี่
ผมต้องออกก่อน
เออเห็นไหมนี่
ทุกคนผมไม่รู้ผมได้ยินเสียงอะไรทางนี้
ข้างบนจะเป็นสี่ห้าสองของเอาแล้วแต่ข้างล่างจะเป็นสี่แปด
ไปก็สาม ไม่ดัง ไม่ดังใช่ไหม ใช่น่าจะคือลำบาก
มันเลขอะไรไปเก้าสาม เลขอาจารย์เบียร์
ไม่กันเบียร์
โอ้ มันเสียงอะไรสักอย่างไม่รู้ นะไม่แล้ว ทุกคนเสียงอยู่ฝั่งบ้านหลังหลังเก่าน่ะฝั่งนู้นน่ะ องค์แม่เขามีคนจุดธูปไว้ด้วยนะ นี่จุดธูปเลขมงคลเลขนี้ไว้นะทุกคนองค์แม่นะ
คนมาขอแม่ อันนี้หกชัดมากเลย ที่สาวคุณนุ้
เออว่ะหกศูนย์หกว่ะ
หกเออศูนย์หกชัดมาก
เออเมื่อกี้อองเดินผ่านทุกคน นี่ตรงไปที่เป็นแผ่นทองนะ เลขชัดมากเลย เป็นศูนย์หกอ่ะ
ใช่เหมือนเหมือนเลขที่ผมเห็นที่ขาน้องกุมารกุมารทองก็หกศูนย์เหมือนกัน
เนี่ย
นี่นี่นะ ศูนย์หกนะครับ
ข้างล่างเป็นเก้าศูนย์
ใช่ข้างล่างเป็นเก้าศูนย์ซึ่งมันตัวเดียวกันนะหกศูนย์กับเก้าศูนย์เนี่ย
เออข้างบนเป็น
ศูนย์
ศูนย์หกข้างล่างเป็นเก้าศูนย์
ข้างล่างเป็นเก้าศูนย์
เห็นไหมทุกคน ติดไว้เลยนะติดไว้ติดไว้อย่าลืม อันนี้ไม้อะไร เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยตะเคียนหินนี่
อืม
นี่ ใช่เนี่ย แข็งเป๊กเลยนี่นี่ทุกคนนี่
เยี่ยม
ออกมาดูไหม ยกไหวปะ
ไม่ไหว
เนี่ยทุกคนอันนี้หนักมาก เฮ้ยได้ได้ได้เนี่ยอุ้ย ตายแล้ว
ทำ
เฮ้ย
ทำโอแม่หักอ่ะ โอ้
ตายแล้ว
ยดูแล้ว ระวังระวังโอ้ย
เดี๋ยวเอาเอาก่อนเอาเอาฝาออกเอาฝาออกเอาฝาออก เอาลงไว้เนี่ยฝา ความความดูดิความดูดิ มีเลขเปล่า
ไม่มีที่หงายเลย
หุย แสดงว่าฝาเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างเพราะดูดูดิเขาเอากาวติดไว้เห็นไหม แสดงว่ามันต้องเป็นฝาปิดอะไรสักอย่างละเอียด ใช่ไหม จริง มันต้องเป็นฝาปิดอะไรสักอย่างนะมันเข้าถึงเอากาวติดไว้นะเห็นไหม ทุกคนผมไม่ได้รื้อนะ ผมขอดูเลขจากแม่ตะเคียนหินนะทุกคน เอ๊ะว่าใช่ไม้ไม้ตะเคียนหินไหมเนี่ย ใช่
ทูปมงคลวันนี้นะครับ
ทุกคนนี่คือแม่ตะเคียนหินเอสมีแป้งไหมตรงแถวนั้นมีแป้งปะ ขอแป้งหน่อยได้ปะมีปะ อยากลงแม่ตะเคียนหินจังเลยแป๊บนึงนะทุกคนทุกคนเพราะเมื่อกี้เรา เห็นตรงนี้ พอดีอยู่ขอนอยู่ตรงนั้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรพิธี ขอจากอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ว่า ผมเห็นเนี่ย เป็นแม่ตะเคียนเขาเรียกเป็นไม้เนาะไม้เป็นหินอะไรเงี้ย
ไม้ที่มีเนื้อเป็นหิน
แต่ไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่าด้วยนะแต่เหมือนเป็นเหมือนไม้จริงนะ เนาะ เดี๋ยวจะลอง อ้าวแป้งเราฝาไปไหนอะ
ไม่มีฝา
ลงแบบนี้เหรอ
เอาใส่มือสิ
เราจะรูปไงอะ
ใส่มือแล้วก็โรย
เห็นเจ็ดสามก่อนเลย เจ็ดกับสาม ในกล้องเห็นปะ เจ็ดสามนี่ จะรูปยังไงอะ อืม โอ้ทุกคนผมโรยเลยนะ สาธุสาธุขอโชคขอลาภหน่อยนะครับ อืม ก็จะมองเห็นเป็นเลขไหมล่ะนะ เกือบเป็นเลขอยู่นะทุกคน เห็นไหมพี่เอส นี่ปะทุกคน แนวนี้เป็นเลขปะนี่ นี่เหมือนเก้าห้าเลย จะรูปยังไงอะ รูปก็ไม่ได้นะผิวเขาก็ไม่เรียบนะทุกคนตรงเนี้ย ขอโชคขอลาภเด้อสาธุ เห็นไหมทุกคน มีเลขอะไรไหม นี่เอสใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ห้าอะไรสักอย่าง หก
หืม ตรงนี้เหรอ นี่มันเก้านะ
เก้าหก ไฟแรงไฟในกล้องแรงมันเลยไม่เห็นแต่ว่าตาเปล่าเห็น
เอานั้นหลบสินะ ศูนย์เก้าหก ใช่ไหม นี่เลขศูนย์ นี่เลขเก้า นี่เลขหกศูนย์เก้าหก อีกแล้ว เขาเรียกว่า สะกดจิตตัวเองอีกแล้วทุกคน เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเลขหกเหมือนเลขเก้านี่เลขศูนย์นี่ เห็นไหม เนี่ยนี่เลขเก้า เลขศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์ ใช่ไหม ว่าไหม เนี่ยมันเหมือนเลขเก้านะวนลงมาเนี่ยลงมาเนี่ยไอ้เลขศูนย์
เห็นเหมือนเก้าเจ็ดหก
ตรงไหน นี่เหรอ นี่ก็เลขเจ็ดมันในกล้อง นี่ด้วยนี่ด้วยนี่เลขเก้า นี่เก้าทุกคนเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้าเหรอ
นี่ไง นูนขึ้นมาเลย นี่ นี่นะ นี่เก้า ปึ๊บแล้วนี่ก็เก้าเก้าเก้า
นี่ก็นี่เหรอ
เออ
ไม่รู้ว่าในกล้องไม่เห็นเหมือนกัน
ใช่ในกล้องไม่เห็นแต่ว่าตาเปล่าเห็นเนี่ย
อืม ไม่รู้แต่เอานี้ละกันทุกคน ศูนย์เก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์แค่นี้ คิดว่าแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับมองเห็นประมาณนี้ทุกคน เรื่องนี้ก็เหมือนเลขเนาะเอ็ดเนาะ นี่เหมือนเลขเจ็ดป่ะ เจ็ดลงแบบนี้เจ็ดหกป่ะ สาธุสาธุมอบโชคให้ลูกหลานเอาไปเด้อ ขอให้ลูกหลานได้รับโชคเนาะ
พี่หมง เลขนู้นน่ะสามแปดเก้าชัดมาก
สามแปดเก้าเลยเหรอ
ตัวใหญ่มากด้วย
อองมาดูนี่ดิ ใช่แม่ตะเคียนหินไหมเนี่ย เนี่ย มาถึงใหม่ๆเห็นเลขอะไร นี่เก้า
เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชี้ออกเลยเราจะดู
นี่ศูนย์ ทุกคนเดี๋ยวให้อองมาดูก่อนนะทุกคนเดี๋ยวก็ค่อย
เพราะ
มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ หรืออะไรก็ไม่รู้นะ
ลงแป้งให้ดูลงลงแป้งให้นะลงแป้ง
น่ะวางอย่างนั้นนะ
แป้งกระป๋อง
เดี๋ยวให้อองลงแป้ง
ออกจะลงแป้งอีกทีใช่ไหม
ใช่
อ๋อออกจะลงแป้งอีกทีนะครับ
เขาห้ามเลยว่าอองเสียงอะไรมา
ออกจะลงแป้งอีกทีนะ
เออ
เฮ้ย
พี่ปิงปองอ่ะพี่
เฮ้ยออง มาจากไหน
ดูสิเลขมัน
เลขอะไรอ่ะ
มันมันปิงปองกิ้งอีกแล้วอ่ะ
เออมันโดดมาเลยอ่ะทุกคน
ดูดูดูเลยบอกเขาว่าเขาเขาบอกว่าเราเห็นปิงปองที่แล้วเราไม่ยอมไปดูเราต้องไปดู
เดี๋ยวอองดูก่อนนี่กัน
พี่ไปดูเลยที่ฝั่งนู้นอ่ะแจ๊ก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 ฝั่งนี้อยู่ นั่นน่ะ
ไหน
ไหนเออจริงๆด้วย
เออมีมีจริงอ่ะ
ทุกคนเนี่ย
วิ่งมาดิ
สี่ห้า
สี่ห้า
เอา
นี่นะครับมาดูเลขให้แล้วนะ
สี่ห้า
ใช่สี่ห้าทุกคน
สี่ห้านะ
ที่เมื่อกี้พี่จับปิงปองมันเลขอะไรนะหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า ทุกคนสี่ห้านะครับเมื่อกี้
สี่ห้าเออ
เหมือนมันโดดมาจากไหนอะ มาจากไหนวะ
แจ๊ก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 อยู่แต่ว่า
ใช่จริง
มันหล่นมาจากไหนปะ ข้างบนปะ
แต่ว่า เราเราว่าน้ององค์เนี้ย
ฮะ
เราเราที่ดูดน้ำเนี่ย
โยนมาเงี้ย
อืม ลองดูลองดู เสียงเสียง เสียงพูด
เออพี่
เสียงพูด จริงๆ
มันเสียงใครไม่รู้อะ
เสียงคนพูดเลยนะ อ่ะน้องถ้าน้องให้อันนี้นะเดี๋ยวพี่ก็จะเอาไปบอกทุกคนนะว่า
อืม
สี่ห้าเนาะถ้าใครได้รับโชคเนี่ยก็จะซื้อน้องมา
ซื้อของเล่นมาให้น้อง
ซื้อของ ใจมาให้น้องนะนี่น้ององค์นี้นะ
สี่ห้าทุกคนสี่ห้า
สี่ห้านะสี่ห้าสี่ห้า
เอาแล้วทุกคน หืม
พี่มง
หืม
เล่นไหม
นี่เสียงมาอีกแล้วอะ
เสียงคนพูดมาอีกแล้ว
เมื่อกี้มันอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอวะอันนี้มันอยู่ในนี้ไหม หรือว่าใส่ไว้ในนี้เหรอ
เสียงเสียงคนพูดจริงเลยนะ
เออ เอาไว้ในนี้นะของใครไม่รู้มาจากไหนเด้งมาจากไหนวะเนี่ยตรงนี้เปล่า มีอยู่ที่เดียวนะ
ตอนนี้
มันมาจากเนี้ย
มีเลขหกเก้า
เสียงมาจากตรงนั้นเสียง
ท่านผู้ชมเสียงมาจากทางนี้นะทุกคน หืม อ๋อเห็นเลขป่ะ
เลขหกเก้า
หืม อุ้ยทุกคน
มีเลขหกเก้านี่มีเลขหกนี่เลขเก้า
นั่นเห็นไหมเลขเดียวอีกแล้ว
หกเก้าหนึ่งอ่ะ
หกเก้าหนึ่งเหรอ
ไอ้หกเก้าหนึ่งไง เลขหกเลขเก้า
อ๋อเห็นอยู่เห็นเห็นละ
หกไหมหกเก้าไหม
อืม
หกเก้าเห็นไหม
อืม เลขเดียวกันพี่ก็เห็นเมื่อกี้หกเก้า
เหรอ
อืม หกเก้าศูนย์ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเลขเก้าขึ้นเลยหันเก้าสองเหรอ
เฮ้ยนี่
เลขเก้าสองป่ะ เก้าสองป่ะ เก้าสองเหรอ
แต่เลขนู้นอ่ะมันตรงกับเลขดังเลยพี่หมอที่อองเห็นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ชัด ชัดมาก
หรือจะมา
เดี๋ยวไปดูไหม
หืม
ไปดูไหม ที่ผมเห็นอ่ะ
เลขอะไรอ่ะ ไปดูดิ
ไป
แมงป่องว่ามึง
ไม่ใช่แมงป่องไม่ใช่ต้นแมงป่องนะ มันชัดมากแต่มันมีเลขของ
โอเค เอานี่เก็บไปก่อนดิเอานี่เก็บให้เขาก่อน
ไหนอ่ะ
เนี่ยเอาเก็บไว้ข้างใน เอาเนี่ยเนี่ยองค์ เอาแม่ตะเคียนหินไว้ข้างในตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นี่หนักอ่ะ
อุ้ย
เอ้า
ไฟหมด อ่ะมืดตึ๊บเลยทีนี้
ไปตรงนี้
เดี๋ยวที่
อุ้ยหนักมาก
เออนั่นแหละไว้นั่น
สาธุ
สาธุสาธุไปไหน
สาม เลขสาม
เออ เดี๋ยวปรับสีเดี๋ยวเอานี่ไง เอาอ่ะ
มีเลขสาม
เออ
มีเลขแปด
อืม
มีเลขเก้า
ใช่
สามแปดเก้า เก้าเก้าแปดสามสามแปดเก้า
ใช่ อืม
เลขอะไรพี่
นี่เลขธูปมงคล สี่
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เลขธูปมงคลบ้านตะเคียนร้างได้ศูนย์สี่เจ็ดนะครับทุกคน
ใช่
นะครับ
เลขนี้นะครับ
ได้เลขประมาณนี้นะครับทุกคน อย่าลืม ตัดสองตัวด้วยนะครับ
อืมไม่แน่นะสี่ศูนย์อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะ
ใช่ใช่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่นะครับทุกคนสี่เจ็ดนะครับ
อืม โอเค ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านร้างตะเคียนนะครับอยู่ที่กำแพงแสนท่านผู้ชมวันนี้พาทุกคนมาขอโชคที่นี่นะครับก็วันนี้นะครับก็มีเลขอยู่หลายจุดที่เราได้มีการขอโชคไปนะครับก็เมื่อกี้มีการจุดเลขธูปมงคลนะครับก็เป็นศูนย์สี่เจ็ดนะครับส่วนปิงปองนะครับตอนแรกจับก็คือหนึ่งห้า แต่มีลูกหนึ่งท่านผู้ชมที่มันกระเด็นออกไปทางนู้นอ่ะมันคือตอนที่เรากำลังอ่าขอโชคกับแม่ตะเคียนหินตรงเนี้ยมันเป็นเลขสี่ห้าทุกคนเนาะก็ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือไม่มานะแต่ว่ามากระเด็นออกไปทางนู้นนะทุกคนก็เมื่อกี้ก็ อ่า คิดว่าน่าจะมาด้วยนะเพราะว่าเลขมันมาจากตรงนั้นนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมตรงที่ตะเคียนหินเมื่อกี้ เห็นเป็นเลขศูนย์เก้าหกเนาะศูนย์เก้าหกแล้วก็ เก้าศูนย์เนาะอย่าลืมไปแล้วปรับดูนะทุกคนเก้าศูนย์หกศูนย์ได้เนาะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็อีกเลขหนึ่งที่เลขดังก็คือของอองนั่นแหละท่านผู้ชมที่เห็นกันนะว่า เลขดังตรงนั้นนะครับเป็นสามแปดเก้านะครับส่วนสรุปให้ที่ของผมเองที่ผมเห็นก็คือเอาตรงแม่ตะเคียนหินนะครับแม่ตะเคียนหินที่ผมเห็นเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นศูนย์เก้าหกไปตัดเอาท่านผู้ชมศูนย์เก้าหกไปตัดเอาส่วนปิงปองก็จะเป็นหนึ่งห้ากับสี่ห้าโอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมคนส่องเลขเบาเอสคนใหม่แล้วก็มาดูอองนะก็มาขอโชคอยู่ที่นี่แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคในรอบวันที่สิบหกธันวานี้ขอทุกคนถูกหวยร่ำรวยก่อนปีใหม่มีเงินใช้มีเงินทำบุญช่วงปีใหม่กันครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยกันถ้าท่านผู้ชมเห็นเลขจุดไหนชัดในของแม่ตะเคียนหินหรือที่ต้นเสานะครับต้นเสาตะเคียนในบริเวณบ้านนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นก็อย่าลืมตีเลขมาด้วยกันสำหรับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้ว